มิ้นท์ I roam alone สวยสายลุย ตะลุยรอบโลก
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งบล็อกเกอร์สายท่องเที่ยวนะคะ ที่บอกเลยว่าสวยน่ารักมีรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติค่ะสำหรับมิ้นท์ I roam alone ซึ่งความลุยความน่ารักของนางนะคะ เดินทางออกเที่ยวคนเดียวรอบโลกมากกว่า 90 ประเทศแล้วค่ะ มิ้นท์นะคะมีชื่อจริงว่ามนทนกสารติกุลค่ะ เรียกได้ว่าอาชีพของเขาเนี่ยคือนักเดินทาง รักการถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจค่ะ โดยความที่ชอบเที่ยวและแบกเป้เที่ยวทั่วโลกนะคะ ก็ทำให้ได้สร้างเพจ I roam alone ขึ้นมา ให้หลายๆคนเนี่ยได้เปิดโลกเปิดกว้างมากขึ้นค่ะ ว่าอยู่แต่ละที่อยู่แต่ละท้องถิ่น เจอคนแปลกๆบ้างไหม หรือต้องระวังอะไรบ้างในการเที่ยวต่างประเทศ กินนอนอย่างไรกินข้าวกับใครค่ะ ทุกคลิปนะคะบอกเลยว่าสนุกมากเหมือนเราเนี่ยได้ไปเที่ยวกับเขาเลยค่ะ ไม่เพียงแค่ความน่ารักและสายลุยนะคะ มิ้นท์เนี่ยเป็นคนที่เรียกได้ว่าอยู่ง่ายกินง่ายมาก สาวมิ้นท์นะคะ กินดุกินจริงจัง และกล้าที่จะกินของแปลกๆ และมิ้นท์นะคะ ก็เป็นสาวสวยอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เป็นสายลุยตะลุยเที่ยวรอบโลก และทำให้หลายๆคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการออกท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆ ค่ะ เผื่อวันหนึ่งใครอยากตัดสินใจแบกเป้เดินทางเที่ยวคนเดียวเหมือนกับมิ้นท์ก็ไปศึกษาข้อมูลกับเพจของเขาหรือว่า YouTube ช่องของมิ้นท์ได้เลยนะคะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งคนค่ะสำหรับสวยสายลุยตะลุยรอบโลก กับมิ้นท์ I roam alone ค่ะ
และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset